ได้ไหม ว่าแล้วเชียร์ต้องโดนของใหญ่ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมกิฟอีกแล้ววันนี้เรามาอยู่กันที่หมายแม่น้ำลพบุรีครับ วันนี้ลองมาเทสหมายน้ำท่วมอีกแล้วครับไม่รู้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่า คราวที่แล้วก็เกือบแห้วครับผม ก็วันนี้ก็เลย อยากรู้ครับว่าจะมีตัวกินหรือเปล่าหมายนี้ สำหรับวันนี้เหยื่อที่ใช้ก็ เป็นขนมปังมะขวิดครับผม นี่ครับ เหยื่อที่เหลือจากคราวที่แล้วครับ <coughs> วันนี้ก็ตามลุ้นครับ เผื่อจะได้ ตัวบ้างเพราะเสี้ยนมาหลายวันแล้วครับผม เดี๋ยวไปดูกันครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ลงเบ็ดแค่สามคันครับแล้วก็ เวลาก็คงมีไม่เยอะมากครับเพราะว่า ฝนมามืดเลยครับทุกคน นะครับ ไม่รู้ว่า จะได้ตัวบ้างหรือเปล่าจะรอดแห้วไหม เดี๋ยวไปตามลุ้นกันครับผม สำหรับเมื่อกี้ก็มีตัวตอดครับผมน่าจะมีลุ้นอยู่ครับน่าจะได้ตัวครับผม ก็ พอตอดปึ๊กแล้วก็หายไปเลยครับ ไม่รู้จะมากินอีกไหมครับเนี่ยหรือว่าเหยื่อไม่อร่อยก็ไม่รู้ครับเหยื่อเก่าเลยครับราขึ้นแล้วด้วย
Uh-oh.
รับหมายนี้ก็เป็นหมายเก่าครับที่ผมเคยมาตกครับ ที่ผมเคยตกตรงนู้นนะครับที่ว่าไปดูคลิปเก่าได้ครับ อี พี สิบห้า น่าจะใช่ครับ ที่ได้ปลาเยอะๆหน่อยครับตรงนู้นครับ ตอนนั้นน้ำไม่ท่วมครับกินดีมากครับ วันนี้ไม่รู้จะเป็นไงครับ เพราะน้ำ ท่วมแบบนี้ปลากินยากมากเลยครับ น่าเสียดายมากครับทุกคน กินครับแต่ว่าไม่ได้ตัวครับ โอ้โหกากมากเลยครับไม้นี้ ไม้แรกถ้าไม่ได้นี่คือจบเลยครับไม้แรกมันต้องหมานครับผม โอ้โห เดี๋ยวใหม่ครับผม ครับมีตอดครับมีตอดครับ ก็มีมากินครับมีตอดตอดครับแล้วก็หายไปเลยเดี๋ยวเราไปเช็คเหยื่อครับว่า เหยื่อยังอยู่เปล่า ครับผม ที่ก็เหยื่อหมดครับ เดี๋ยวเรามาปั้นเหยื่อใหม่ครับผม นี่ตอดหลายที่แล้วนะครับแต่ยังไม่ได้ตัวเลย พอจังหวะที่เหมือนจะได้จะได้ก็ ไม่ได้ครับ
Uh-oh.
ไม่รู้ว่า ปลามันกินไม่เข้าปากหรือว่าผมกากเองก็ไม่รู้ครับ เดี๋ยวไปลงเหยื่อครับผม จับจังหวะไม่ได้เลยครับทุกคน มันกินกินหยุดหยุดครับ คน หลุดครับผมขาดเลย โอ้ ว่าแล้วเชียร์ต้องโดนของใหญ่ โอ้ ขาดเลยครับทุกคน คันเบ็ดผมร่วงหมดเลย โอ้ เสียดายมากๆครับทุกคน ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นจังหวะตอนกินหรือเปล่า คันแบบ ดึงคันไปเลยครับ แล้วเอ็นผมเล็กด้วยครับแค่สิบสองปอนด์เอง โอ้เสียดายครับผม โอ้ย จะได้ตัวเล็กก็ไม่ได้ครับ แล้วมันโดนของใหญ่อีกโอ้ ตั้งแต่เมื่อกี้เมื่อปลาหลุดไปครับ ก็เงียบเลยครับผม ตอนนี้ <coughs> ยังไม่กินเลยครับ หายเงียบไปเลยยาวเลยครับ นั่งรอลุ้นมาน่าจะครึ่งชั่วโมงได้แล้วครับผม อุ้ยปลาอะไรขึ้นไม่รู้ครับเนี่ยก็สำหรับวันนี้ก็เย็นแล้วครับ ก็วันนี้แห้วครับผม แต่ว่าโดนปลาใหญ่ครับ พรุ่งนี้ผมจะมาซ้ำใหม่ครับผม วันนี้ก็ต้องขอลากันเพียงแค่นี้ครับ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ